สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคน มื้อนี้ขอนำเสนอเมนูซุปกระดูกหมู เฮามาเบิ่งวัตถุดิบในการเฮ็ดซุปกระดูกหมูของเฮานะครับ ว่าใส่อิหยังแหน่ 1. กระดูกหมู 2. แครอท 3. มันฝรั่ง 4. หอมหัวใหญ่ วัตถุดิบพวกนี้หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป ว่าหาซื้อตามตลาดนัดขายเสื้อผ้ามันบ่มีเด้อครับ ต้องตลาดขายผัก ขายหมู ขายของสด ถ้าสิบอกว่าไสว่าซื้อได้ตามตลาดนัดทั่วไป มันก็บ่ได้ตลาดนัดทั่วไปทุกอย่างเด้ครับ ตลาดนัดเสื้อผ้าก็ขายเสื้อผ้า ตลาดนัดขายของสดก็ขายของสดเด้อครับ รู้สึกสิไร้สาระเกินไปละ เฮามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดซุปกระดูกหมูของเฮากันเลยนะครับ อุปกรณ์ของเฮานะครับ แล้วแต่ที่เฮาสะดวก มีหม้อใส่หม้อ มีกระทะใส่กระทะ ถ้าบ่มีอุปกรณ์อิหยังเลยก็หาซื้อกินตามท้องตลาดเด้อครับ มันลำบาก บ่ต้องไปซื้อหม้อซื้อกระทะมาก็ได้ครับ เฮาก็เปิดกระทะ เทน้ำลงไป ใส่ผงนัวลงไป ใส่เกลือลงไป ใส่ตามปริมาณที่เฮาต้องการเด้อครับ อย่าใส่หลายเด้มันสิเค็ม ใส่ลงไปแล้วก็คนให้มันแตกออกจากกันแหน่เด้อครับ อย่าให้มันเป็นก้อนหลาย มันสิบ่ละลาย พอใส่เครื่องปรุงไปแล้ว ก็ปล่อยให้น้ำมันเดือดเด้อครับ เดือดออกๆๆๆๆ แล้วจั่งใส่หมูลงไป ใส่ไปโลด อยากใส่เป็นโลก็ใส่ไปโลดครับ อยากใส่เป็นโตก็ใส่ไปโลด แล้วแต่คนกินครับ กินหลายใส่หลาย กินน้อยใส่น้อย ใส่หมูลงไปแล้วก็คนๆๆ ให้มันเข้ากันกับน้ำแหน่เด้อครับ ให้มันทั่วมันถึง บ่แม่นอันหนึ่งอยู่เทิง อันหนึ่งอยู่ใต้ อันหนึ่งบ่ถูกไฟ อันหนึ่งบ่ถูกน้ำ อันนี้ก็บ่แม่นเด้ครับ คันกระดูกหมูมันหลายเกินไป ก็บ่ต้องใส่เบิดเด้อครับ มันสิล้นกระทะ แนะนำให้เก็บไว้เฮ็ดเมนูอื่นนำเด้อครับ พอใส่หมูเบิดแล้ว เฮาก็ปิดกระทะ ท่าให้หมูสุกได้เลยครับ ระหว่างที่ท่าให้หมูสุก อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดครับ อยากนอนก็นอน อยากแล่นอ้อมบ้านก็แล่นครับ แล้วแต่สิเฮ็ด ระหว่างที่เฮาแล่นอ้อมบ้านแล้ว โอ้ บ่แม่น หลังจากที่เฮาทิ้งหมูให้มันสุกเด้อครับ บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งว่าหมูมันสุกหรือยัง ถ้าเปิดเบิ่งแล้วฟองมันหลายก็ตักฟองมันออกเด้อครับเด้อ อันฟองที่ว่านี่บ่แม่นฟองเบียร์เด้อครับ ฟองมันหมูเด้อครับ ฟองมันหมู ฟองเบียร์มันกินได้อยู่ครับ อย่าไปหาตักออกเด้อครับ พอตักฟองออกเบิดแล้ว ก็ถิ่มไว้อีกจักหน่อยเด้อครับ ให้มันฟดฮ้อนๆ ซะก่อน ระหว่างที่เฮาท่าให้มันฮ้อนอีกรอบหนึ่ง เฮาก็มานอนท่า อย่าใจฮ้อนเด้อครับ ให้น้ำมันฮ้อนพอ คนอย่าใจฮ้อนครับ พอเฮาคิดว่าน้ำมันฮ้อนพอแล้ว หมูเฮาสุกแล้ว ให้ใส่แครอทลงไป ใส่ไปเลยครับ จักหัวก็ใส่ไป อยากกินหลายก็ใส่หลาย อยากกินน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็ใส่มันฝรั่งลงไปครับ อันนี้ตัดชิ้นน้อยๆ เด้อครับ เดี๋ยวมันสิติดคอ ใส่ลงไปให้มันเบิดครับ เตรียมไว้ส่ำใดใส่ให้มันเบิด แล้วก็คนๆๆ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเลยครับ ให้น้ำมันท่วมมันฝรั่งกับแครอทเด้อครับเด้อ อย่าเอามันไว้เทิงหมูหลาย เดี๋ยวมันสิบ่สุก แล้วก็ปิดฝากระทะครับ เฮาก็ถิ่มไว้สักพักหนึ่งครับ ให้แครอท ให้มันฝรั่งของเฮามันสุกนิ่มดีๆ ซะก่อนครับ ระหว่างที่เฮาถ่าครับ ก็หาซื้อน้ำเย็นๆ มากินถ่าเด้อครับเด้อ หลังจากที่เฮาถ่ามาโดนเติบแล้ว เฮามาเปิดหม้อเบิ่งครับ แล้วเฮาก็ใส่หอมหัวใหญ่ของเฮาลงไป แล้วก็คนให้มันแตกออกจากกันแหน่เด้อครับ มันสิบ่ได้ติดกัน เอาลงให้มันจมในน้ำเลยเด้อครับเด้อ มันสิได้สุกทั่วถึง บ่แม่นสุกอัน อันหนึ่งสุก อันหนึ่งบ่สุก อันหนึ่งนิ่ม อันหนึ่งบ่นิ่ม อันหนึ่งแข็ง อันหนึ่งเปื่อยจั่งซี้ก็บ่เอาเด้ครับ เฮาต้องคนให้มันทั่วกันครับ มันจั่งสิสม่ำเสมอ มันจั่งสิกินง่าย เคี้ยวง่ายครับ สำหรับคนบ่มีฟัน ฮอดขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เฮาก็ถิ่มไว้อีกจักหน่อย ให้มันเปื่อยๆ ให้มันนิ่มๆ นะครับ แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็ตักใส่ถ้วย กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ คือสิแซ่บครับ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ เมนูนี้
ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ